แจ็คกี้ LT Vision ถามข่าวลาวไทยครับ วันนี้ไอ้แจ็คพามาชมแนวคิดธุรกิจอีกเทื่อหนึ่งแล้วนะ ที่เมืองไทยตอนนี้จัดกิจกรรมหลายมากหลากหลายนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูแนวคิดไอเดียธุรกิจงาน OTOP ไทยสู้ภัยโควิดนะ เดี๋ยวเราไปบึ่งกันว่ามีอะไรบ้างในงานนี้นะครับ ครับโดยในงานมื้อนี้เนาะเขาก็จะมีหลายโซนด้วยกันนะครับ โซนที่น่าสนใจซึ่งไอ้แจ็คดูแล้วว่าอยากจะพาไปดูก็คือหมู่บ้าน OTOP นวัดวิถีนะ OTOP นวัดวิถีก็คือเป็นการนำก็เรียกนำหมู่บ้านนะ ที่เขาทำ OTOP แล้วเขาก็มีการปฏิรูปเนาะให้อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงพึ่งตนเองได้นะนวัดวิถีนะครับ ก็มีหลายหน่วยงานที่เขาเข้ามาอ่าเดี๋ยวไอ้แจ็คพาไปดูก่อนเลยส่วนอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือผ้าถิ่นไทยนะ ซึ่งทางสปปลาวเนี่ยพี่น้องสปปลาวสามารถนำไปเป็นไอเดียได้นะมื้อนี้ไอเดียไอ้แจ็คพามาดูนะครับ ให้รู้ว่าเออไอเดียเขาเป็นยังไงพี่น้องชาวลาวเราก็มี OTOP คือกันเนาะแต่ OTOP ของพี่น้องชาวลาวของเราเนี่ยก็อาจจะต้องเข้าขบวนการของการพัฒนาสินค้าเนาะค้า OTOP ไทยลาวผ้าซิ่นผ้าฝ้ายเนาะก็ใกล้เคียงกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันไปตามมาโลดอ่างานก็จัดที่ Impact เมืองทองธานีคือกันนะครับอ่ะอ่าไปไปไปสังเกตหน้างานนะครับ ก็มีการตรวจโควิดเนาะมีการเว้นห่างเนาะสำคัญเนาะเรื่องของการผ้าปิดจมูกเนาะโอ้คนก็หลายเนาะอันนี้เขาจะแยกเป็นจังหวัดจังหวัดเนาะเป็นโซนจังหวัดนะดูสินค้าสำคัญเนาะผมเชื่อว่าสินค้าของทุกทุกคนที่ทำเป็นสินค้าที่มีคุณภาพในระดับท้องถิ่นอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือการนำไปปรับปรุงทำให้มันแข็งแรงทนทานมากขึ้นเนาะเนาะการทำให้มันแข็งแรงทนทานก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องพัฒนาปรับปรุงเนาะสินค้า OTOP ของเมืองลาวเรา นอกจากการพัฒนาปรับปรุงแล้ว ตอนนี้เราจะต้องใส่ในเรื่องของความแตกต่างเนาะการออกแบบดีไซน์เห็นบ่เนาะการออกแบบดีไซน์เป็นเรื่องที่สำคัญเนาะเดี๋ยวนี้เราสู้กันเรื่องของเราสู้กันด้วย ดีไซน์เนาะความแตกต่างสำคัญนะครับในเรื่องของสินค้าที่เราจะทำอย่างของพี่น้องลาวตอนนี้คนที่เป็น OTOP อยู่แล้วก็ต้องพัฒนาต้องใส่นวัตกรรม ต้องใส่ความแปลกใหม่เข้าไปเนาะนอกจากนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญต่อมาในเรื่องของการทำตลาดในเรื่องของการจะค้าขายเนี่ยก็เป็นในเรื่องของการตลาดเนาะการตลาดที่สำคัญเนาะอ่าการตลาดเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญเนาะที่เราจะต้องทำใส่ใจ เดี๋ยวนี้การตลาดก็ต้องมี Facebook นะมี YouTube มี ไลน์ เนาะซึ่งตอนนี้เราปฏิเสธบ่ได้เนาะว่าการทำตลาดจะต้องใช้พวกเทคโนโลยีพวกนี้ เพราะอะไรครับ เพราะมันจะทำให้เราก้าวไกลไปเลยเนาะเนาะการตลาดจะก้าวไกล อันนี้ก็เป็นบริเวณงานเนาะเรากำลังจะพาไปชมวิถีนะนวัตวิถีเห็นไหมเนี่ยเห็นบอกที่อ้ายบอกมันจะต้องมีในเรื่องของดีไซน์เนาะมีเรื่องของนวัตกรรมรูปแบบ เราจะต้องซื้อ ซื้อไอเดียเราจะต้องหาไอเดียเนาะไอเดียที่สุดที่ง่ายที่สุดเลยนะ ในเรื่องของการหานวัตกรรมเข้ามาเพื่อที่จะใส่สินค้าเราเนี่ย ไอเดียง่ายที่สุดเลยนะก็คือมาดูงานมาเบิ่งงานอะเนาะเราจะต้องมาเบิ่งว่า เอ๊ะตอนนี้เขาไปไหน การมาเบิ่งงานแล้วเอาไปพัฒนาเนาะบ่แม่นการก๊อปปี้เนาะก๊อปปี้ใช้บ่ได้เนาะเพราะทุกคนก็หวงงานของตัวเองเนาะหวงแหนเนาะการก๊อปปี้ลอกเลียนลิขสิทธิ์แต่เราดูมาบึ่งเพื่อเอาไปเป็นไอเดียว่าเราพัฒนาถึงไหนแล้วเนาะเป็นชุดแบบนี้เนาะอ่าเห็นบอกอันนี้เป็นบริเวณงานเป็นบริเวณของฝากเนาะว่าตอนนี้ของฝากเขาเป็นยังไง อยู่ๆเราจะเอาไปให้เขาบึ่งซื่อๆมันก็อะไรอยู่เนาะมันก็ต้องมีในเรื่องของของฝากเห็นบอกการจัดชุดเซ็ตมูลค่ามันบอกปานใดเนาะจริงๆมูลค่าสินค้ามันบอกปานใดมันอยู่ที่จัดชุดเซ็ตนะมีโบนะครับ แล้วก็มีแพ็กเกจนะมันก็หลายละเนาะเห็นบอกราคาเนาะอืมเห็นบอกเห็นแพ็กเกจบอกตัวนี้อ้ายแจ็คถึงบอกว่าสำคัญเนาะในเรื่องของแพ็กเกจต่างๆแพ็กเกจเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ในการทำให้สินค้าเราดูดีดูงามเนาะเห็นบอกถ้ากระถางต้นไม้ต้นนี้เนาะเป็นแค่กระถางข้างในอย่างเดียวก็บ่ปานใดเนาะคุณค่าก็บ่มี แต่พอเอาเอาตะกร้าสานไม้เนาะทาสีพ่นสีก็ดูงามขึ้นเห็นบ่เออ ไอเดียพวกนี้ครับน่ามาทำเนาะเห็นบ่ เอามีเดี๋ยวนี้หลายฮ้านเนาะหลายฮ้านฮ้านอาหารเนาะเขาก็จะเอาพวกปิ่นโตพวกนี้ครับเอาไปใส่ข้าวเนาะ เอาช้อนโบราณไปใส่เนาะมันก็จะบึ่งแล้วงามขึ้นเห็นป่ะ จะเน้นในเรื่องของแพ็กเกจเป็นหลักเนาะ เห็นป่ะแพ็กเกจเอามาทาสี เนาะ อันนี้จะเป็นโครงการวิทยาลัยชุมชนเนาะ เห็นป่ะอันนี้ก็งามเนาะ อันนี้ยังบอกปานใดเนาะ เพราะว่ามันก็ดู ซื่อๆเนาะ เออเห็นป่ะ เนาะ นี่ถ้าเราดูแบบทั่วไปมันก็จะดูบึงเรียบๆเนาะอันนี้เขาทำมาจาก ผัก ใยผ้าฝักผักตบชวาเนาะ เนาะก็คือผักตบชวาบ้านเราเนี่ยแหละครับที่ไม่มีคุณค่าไร้คุณค่าเนาะ เราก็มาทำให้มันมีมูลค่า เนาะ นะ ผ้าใยผ้าผักตบชวา อันนี้ราชมงคลธัญบุรีเนาะ อ่า อ่าเห็นบ่ อันนี้ก็เป็นโซนของฝากของของของขวัญของต้อนต้อนรับเนาะต้อนรับขับสู้ อันนี้จะเป็นของมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งเนาะ ที่ลาวเฮาก็มีในเรื่องของการจัดเนาะจัดพานจัดอะไร เอามาเพิ่มนวัตกรรมมาเพิ่มในเรื่องของแพคเกจจิ้ง เห็นบ่อันนี้ เป็นเครื่องลงรักเห็นบ่ มันก็จะงามเห็นบ่ เราเอาลายโบราณมาได้อย่างของลาวเนี่ย ลายโบราณเราก็มีหลายเนาะ เอามาประยุกต์เข้ากับชุดเอามาประยุกต์เข้ากับเสื้อผ้า เอามาประยุกต์เข้ากับ สินค้าเราอันนี้เป็นการแกะสลักเนาะเครื่องเงินเนาะ เป็นเครื่องเงินเห็นบ่ เขาเรียกนะเครื่องเงิน นะ ก็สวยงามเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องทองเนาะ เครื่องทองก็มีหลายเนาะอันนี้เป็นเครื่องเงินเห็นบ่ ก็คือคือกันเนาะลาวไทยคือกันเครื่องเงินเครื่องทอง บ่แตกต่างกัน ปานใด เนาะ อย่างที่ไอ้แจ็คบอกแล้วว่าพวกนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับการออกแบบขึ้นอยู่กับแพ็กเกจเห็นบ่ เห็นบ่ เป็นเครื่องเงินเห็นบ่ อืม เนาะเขาก็เอาภูมิปัญญามาขายเส้นกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นขลุ่ยเนาะเป็นไม้ตะพด เนาะ ซึ่งชาวลาวเราเก่งของการแกะสลักงานไม้อย่างเงี้ยชาวลาวเราก็เฮ็ดได้เนาะ บ่แพ้ชาติใดในโลกเนาะเพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้ถูก ถูกฝึกให้มัน เก่งในเรื่องของ การ adapt การทำฝีมือให้โชว์กับบุคคลทั่วไปเนาะ เห็นว่า อันนี้จะเป็นการ
อันนี้งานเด่นๆ
แกะสลักหนังเนาะ นะครับ เห็นบ่ อันนี้ถ้าแกะอยู่เฉยๆก็บอกงามปานใดเนาะ เห็นบ่เอามาใส่กรอบรูปงามเนาะ มาใส่กรอบรูปแล้วก็งามหลายนะครับ อันนี้ก็มาใส่กรอบรูปน้อยๆเนาะ ก็ขายได้ละหกเจ็ดร้อยอันนี้เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยกว่าบาทเนาะ เห็นบ่ สบายดีสบายดีเนาะ ท่านผู้เข้ามาชมใหม่เนาะ อันนี้อาแจ็ควันนี้พามาดูแนวคิดธุรกิจอีกนะ ช่วงนี้เราจะต้องมีการปรับเนาะ มีการปรับนะเราโควิดมาเนาะ เราจะต้องอยู่รอดให้ได้เนาะ อันนี้เป็นไม้ตะพดเนาะ อ่า เห็นป่ะ หลากหลายเนาะ ผมอยากจะเห็นว่าสักวันหนึ่งเนาะพี่น้องชาวลาวจะสามารถที่จะพัฒนารูปแบบของการนำเสนอผลิตภัณฑ์ การทำผลิตภัณฑ์พื้นบ้านเนาะ อันนี้ก็ใช้ผลิตภัณฑ์จากหวายเนาะ เนาะ จากหวายเนาะ ซึ่งมาสร้างมูลค่าเนาะ ตรงนี้เป็นเถาวัลย์เนาะ ผลิตภัณฑ์จากเถาวัลย์เขาเอามาทำเป็นมูลค่า ถ้าเถาวัลย์ตรงนี้เนี่ยมันอยู่บนต้นไม้เนี่ย มันก็ยังบ่ปานใดเนาะ แต่ถ้ามันเอามาผลิตเป็นรูปทรงเนาะ ของตกแต่งบ้านเดี๋ยวนี้เขาจะเน้นในเรื่องของการ decorate เนาะ decorate ตัวนี้แต่ตกแต่งตามสวนก็มูลค่าหลายนะ เห็นบ่ เอามาใส่ไฟเห็นบ่ เอามา adapt มันอยู่ที่การ adapt นะครับ จริงๆ จริง ๆ ตัวนี้ถ้ามันเป็นหวายอยู่บนต้นต้นหวายนะ มันก็จะไม่มีคุณค่าเลย แต่เขาเอามาตกแต่งเห็นบ่ อันนี้เท่าไหร่เนาะ นี้เท่าไหร่ อืม สองพันห้าเห็นบ่ เห็นบ่สองพันห้าเห็นแล้ว เห็นหรือยังครับที่ไอ้แจ็คบอกว่า อยากจะให้เห็นความสำคัญของการนำพวกวัสดุต่างๆ สินค้าต่างๆ เข้ามา adapt แล้วก็ตกแต่งนะ เดี๋ยวนี้ในเรื่องของ Home and Decorate นะ Home and Decorate เนี่ยกำลังมีบทบาทและอิทธิพลอย่างสูงเลยนะ ยิ่งเป็นผลงานที่แตกต่าง อันนี้เห็นบ่เขาเริ่มทำเป็นเรื่องของมิติเข้ามาเห็นบ่เนาะตัวนี้อยู่ที่สามหมื่นเก้าเห็นบ่อืมเห็นบ่อันนี้อยู่ที่สองหมื่นเก้า งามบ่ นะ ถ้ามันเป็นวัตถุดิบธรรมดาเป็นอะไรธรรมดาที่เราบ่ได้ตกแต่งเนาะ มันก็จะบ่มีคุณค่าเนาะแต่ว่าพอมาตกแต่งเสร็จปั๊บเนี่ยอย่างเนี้ย อย่างเรือเนี่ยเป็นแสนเห็นบ่เรือสุพรรณหงส์เนาะ เรือนารายณ์เนาะ เห็นบ่ นะครับ ก็วันนี้ไอ้แจ็คพามาดูพามาบึ่งก็จะได้ให้เป็น แนวคิดเป็นโอกาสเป็นแนวทางกับ พี่น้องชาวลาวแล้วก็ชาวไทยที่ ยังทำธุรกิจอยู่แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปแต่งยังไงหรือคนที่ยังไม่มีแนวคิดธุรกิจนะครับนี่เห็นบอก อันนี้เขาก็เป็น ผลิตภัณฑ์ การสานหวายนะเห็นบอกเขาเอามาสานกับ แจกันเห็นไหมครับมันก็มีมูลค่าเนาะ การสร้างมูลค่าผลิตภัณฑ์นี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับสำหรับในการ ในการที่จะทำคิดประดิษฐ์ประดอย เนาะ ของที่เราผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับจากธรรมชาติเกี่ยวกับไม้ นะ เราเป็นเมืองเมืองลาวเป็นเมืองธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์อยู่หลายๆอย่างน่ามาทำ น่ามาอะแดปนะครับ เห็นบ่ สำคัญอยู่ที่ว่าเรา เราจะนำเอกลักษณ์นะเราจะเห็น เขาเรียกเรารู้จักเอกลักษณ์ของเราอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเราจะนำเอกลักษณ์ของเราเนี่ยเข้ามานำเสนอกับ คนทั่วไปได้ยังไงนะครับ เราจะต้องพัฒนาเข้ากระบวนการในการพัฒนาเอกลักษณ์รูปแบบของ ผลงานนะ อย่างเราทำน้ำเอาง่ายๆ เอาน้ำหมักไม้แล้วกันนะน้ำหมักไม้ น้ำหมักไม้ทำยังไงให้มันขายได้เราก็ เพิ่มมูลค่านะโดยการเอามาเอามาปั่นเนาะ เอามาในการทำ น้ำหมักไม้เป็น กระแล่มเห็นบอกมันก็เพิ่มมูลค่า แต่ถ้าเรายังเป็นหมักไม้อยู่มันก็ราคาถูกนะแบบว่าแพง หลังจากนั้นครับจะทำให้มันมีมูลค่าเราก็มาทำในเรื่องของ เขาเรียก มูลสมุนไพรเห็นบ่ นะโอ้อันนี้น่าสนใจ อันนี้เขางานฝีมือเลยเขาเอาเหล็กเนาะ มาออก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 ติดเนาะแล้วเขาก็จะทำเป็นหุ่นยนต์เห็นบ่
รอบสอง
เป็นเครื่องยนต์กลไก
เหลือระยะเวลาในการขาย
ของ เหล็กที่เหลือเนาะ
อีกเพียงยี่สิบ
เห็นบ่
นาทีครับ
อันนี้อยู่ที่ เก้าพัน บาทโอ
นาทีทองรอบ้สองเหลือเวลา ยี่สิบนาทีครับ
สำคัญคือ คนลอกเลียนยากนะ สำคัญเลยเนาะเพราะเขาก็ทุกสังคมเนาะมีคนดีและคนไม่ดี
รับคูปองบริเวณด้านหน้านะครับ รับคูปองบัตรคิวนาทีทองและเดินตรงเข้ามาได้เลยครับ
เห็นบ่ การลอกเลียน การถูกลอกเลียนนี่สำคัญนะครับ
รับคูปองบัตรคิวนาทีทองด้านหน้าแล้วเดินตรงเข้ามาให้เลยครับลูกค้า
อ่า เห็นบ่เป็นไอเดียบ่ อ่า นะครับสำหรับงานวันนี้ที่ไทยก็จัดเป็นวันที่ น่าจะวันที่สามวันที่สี่แล้วนะครับ ก็มีการออกบูธ มีการพัฒนาเรื่อยๆนะครับ ที่ไทยเขาก็จะมี หน่วยงานของภาครัฐในการให้การสนับสนุนกับ OTOP เนาะที่ลาวก็มีเช่นกันเนาะอ่าอันนี้เห็นลายบ่ ลายนี้ก็งามเนาะเป็นเสื้อ เสื้อคลุม เห็นราคาบ่อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นี่บ่ อ่า อันนี้ก็เป็นลายประยุกต์เนาะเป็นลายของไทยเดิมๆแล้วเขาก็ประยุกต์ใส่สีสัน
สะอาดได้นะครับไม่มากกว่าสองร้อยครั้งซักแล้วอย่า
เห็นบ่ เห็นบ่ ของที่ลาวเช่นกันอย่างที่ไอ้แจ็คบอกว่าจะทำยังไงให้มันเกิดสีสัน
รับประกันได้เลยว่าคุณภาพของคุณจะดีด้วยการสวมแมสนะครับ
ให้มันเกิดแนวความคิด เนาะ อืม
เขาใช้ชื่อว่าอะไรอ่ะรักรักโลกแมส
อ้าวอ้าวอ้าว เข้ามาแล้วทักทายสบายดีกันได้เนาะ
นะผ้าแมสช้างน้อยนะฮะ
ไอ้แจ็คพยายามที่จะ
วันนี้ชาวที่บอกว่า
ที่จะแนะนำเนาะไอ้แจ็คพยายามที่จะชี้แนวทางดูว่าเอ๊ะ พี่น้องชาวลาวหรือพี่น้องชาวไทยจะพัฒนาสินค้าได้เป็นยังไงช่วงและโควิดมันเกิดขึ้นมาอีก
นะฮะ
จะทำยังไงมีอะไรเกิดขึ้นมาจะทำยังไงจะทำจังใดเนาะ
เอาไป ใช้นะฮะในชีวิตประจำวันซักได้สองร้อยครั้งนะครับ
เนาะ เราต้อง
เรียกได้ว่าคุ้มเนี่ยเวลาเราไปใช้แมสผ้าเนี่ยบางทีเนี่ย
รู้จักเนาะ เอาเอาเนาะโอเค
หายใจไม่ มั่นใจ
งั้นก็ถ้า
มั่นใจได้เลยว่าปลอดสารคัดหลั่ง
มีอะไรที่จะ
กะปิเอากะปิกะปิฝั่งโน้นหนึ่งแถมหนึ่งร้อยเดียว
สอบถามไอ้แจ็คเนาะก็ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เนาะ ไอ้แจ็คจะตอบแล้วก็จะหาข้อมูลเข้ามาให้เนาะ
ฝั่งด้านหน้าข้างๆเปิดเปิดเปิดไว้จากทองหนึ่งแถมหนึ่งร้อยเดียวนะครับ
วันนี้ไอ้แจ็คพามาดูแนวคิด แนวคิดเผื่อ
ผลิตภัณฑ์แปรรูปอาหารทะเล
พี่น้องชาวลาวชาวไทยจะ
ลูกหวานร้อยห้าสิบร้อยเดียว
พัฒนา ได้นะในการทำธุรกิจในการทำเศรษฐกิจโอ้ย ใส่แมสเนาะใส่แมสแล้วว่าวไปด้วยโอ้บ่ไหวบ่ไหว นะครับอ่าโอเค นะครับงั้นวันนี้ไอ้แจ็คลาไปก่อนนะพร้อมกับ กิจกรรมสำหรับวันนี้ใครมีอะไรสนใจหรือสอบถามก็บอกนะครับไอ้แจ็คเคยทำธุรกิจอยู่ก็สามารถที่จะ ช่วยเหลือแล้วก็ ช่วยบอกได้เนาะว่า แม่นบ่แม่นได้บ่ได้เนาะโอเค สำหรับวันนี้นะครับไอ้แจ็คลาไปก่อนเด้อนะ ขอบใจหลายๆเด้อที่ ชมกันเอาเอาโอเคทักทายสบายดีสบายดีสบายดี
ราคานี่ มากนะครับ มากนะสินค้าเราเนี่ย